เดี๋ยวจะพามากราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปศิลปะลาวล้านช้างที่งดงามมากในรูปแบบฉบับของพระปูนปั้นนะครับ ที่นี่คือพระเหลาเทพนิมิตจะพาเข้าไปกราบ พระเหลาเทพนิมิตพร้อมๆกันที่มีอายุเก่าแก่กว่าสามร้อยปี ที่อำเภอพระนาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ก็คือสิมอีสานที่เป็นสิมอีสานแท้ๆที่ยังบูรณะในรูปแบบเดิมนะครับแบบเดิมๆตั้งแต่สร้างเมื่อปี สองพันสองร้อยหกสิบสาม หรือเมื่อกว่า สามร้อย ปีที่แล้วนะครับและด้านในจะประดิษฐานองค์พ่อพระเหลาหลวงพ่อพระเหลาที่ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวจะพาเข้าไปกราบขอพรพร้อมๆกันครับ โอ้ขนลุกนะสวยมากนี่คือหลวงพ่อพระเหลานะครับพระประธานณสิมหลังนี้ เดิมหลวงพ่อพระเหลานั้นเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นศิลปะล้านช้างแต่เมื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการลงรักปิดทองใหม่นะครับเพิ่มความมีสีสง่าให้แก่หลวงพ่อพระเหลาเป็นอย่างมาก เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นศิลปะลาวล้านช้างปางมารวิชัยขัดสมาธิราบนะครับงดงามมากและมีฉายานามว่าพระชินราชแห่งอีสานนั่นก็คือเป็นพระพุทธรูปศิลปะลาวที่งดงามที่สุดในรูปแบบฉบับของศิลปะลาวล้านช้างในภาคอีสาน และวัดแห่งนี้ยังมีพระพุทธรูปโบราณอีกหนึ่งองค์นั่นก็คือ หลวงพ่อพระบาง ที่อยู่วิหารใกล้ๆนี้เดี๋ยวจะพาไปกราบไหว้พร้อมๆกันครับ และนี่ก็เป็นวิหารหลังใหม่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อประดิษฐานพระบางนะครับอยู่ด้านในจะพาเข้าไปชม ภายในวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระบางแห่งวัดพระเหลาเทพนิมิตแห่งนี้ อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ ซุ้มบุษบกเนาะนะครับด้านในก็จะเป็นพระบางเป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรนะครับยกพระหัตถ์ขึ้นสองข้างแล้วก็จะมีคล้ายๆเลยนะเครื่องทรงด้วยมีมงกุฎมีชฎาหรือเปล่าเนาะใครทราบก็บอกทีนะครับตามประวัติเนี่ยกล่าวว่ามีเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ของทางฝั่งเวียงจันทน์นะครับนำมาถวายไว้ที่วัดพระเหลาเทพนิมิตเมื่อกว่าร้อยหรือสองร้อยปีที่แล้วนั่นแหละนะครับมีประวัติอยู่นะครับเดี๋ยวว่างๆจะนำมาฝากเนาะวันนี้มาชมพุทธศิลป์ด้วยกันก่อนนะครับก็โดยรวมก็จะเป็นพระพุทธรูปศิลปะลาวล้านช้างนะปางห้ามสมุทรนะครับยกมือขึ้นสองข้าง มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเชิญชวนให้มากราบไหว้ขอพรครับ